คืนวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ วงการมวยไทยเตรียมระอุอีกครั้ง เมื่อแสงมณี พี เค แสนชัยมวยไทยยิม เจ้าของฉายา นักชกหน้าหล่อพันล้าน เตรียมคืนสังเวียน ป้องกันแชมป์ RWS รุ่น หกสิบแปด กิโลกรัม กับคู่ปรับเก่าฝีมือจัดจานอย่าง ธนูเพชร วิทยาเพชร ในศึกภาค สาม ที่แฟนมวยรอคอย นี่ไม่ใช่แค่การชกธรรมดา แต่คือการวัดกันของสองสไตล์สองยุค ที่ต่างเคยสร้างความมันระดับตำนานบนผืนผ้าใบ แสงมณี ในฐานะแชมป์ RWS ที่ยังคงเป็นขวัญใจมหาชน มีดีกรีไม่ธรรมดา เคยผ่านนักมวยระดับโลกมาแล้วหลายราย แต่ในไฟต์นี้เขาต้องเจอกับธนูเพชรที่กำลังฟอร์มร้อนแรงสุดขีด และตั้งใจจะมาทวงคืนศักดิ์ศรีหลังจากแพ้ในภาคก่อนหน้า ย้อนกลับไปในการเจอกันสองครั้งที่ผ่านมา ทั้งคู่ต่างงัดฟอร์มโหดใส่กันแบบไม่มีใครยอมใคร ครั้งแรก แสงมณีเฉือนเอาชนะไปได้อย่างเฉียบขาด ส่วนภาค สอง ธนูเพชรกลับมาทำได้ดีขึ้นมาก กดดันตลอดเกม เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนมวยทั่วประเทศ และวันนี้ภาค สาม จะเป็นบทของคู่ปรับที่เหมือนโชคชะตากำหนดให้ต้องเจอกัน ศึกนี้จะจัดขึ้นภายใต้รายการ RWS ที่ถือว่าเป็นเวทีระดับพรีเมียมของประเทศไทย ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนิน เต็มไปด้วยนักชกคุณภาพ แสงมณีในฐานะแชมป์จะต้องรับแรงกดดันมหาศาล เพราะหลังจากพักไปช่วงหนึ่ง หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า สภาพร่างกายของเขาจะกลับมาคมเหมือนเดิมหรือไม่ ขณะเดียวกัน ธนูเพชร ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงพีคสุดในชีวิตนักมวย ก็ประกาศชัดว่า ไฟต์นี้ผมมาเพื่อแชมป์เท่านั้น ความมั่นใจเต็มร้อย และแผนการชกที่ซุ่มซ้อมมาอย่างหนักไม่พลิกไตทำให้หลายคนมองว่านี่อาจเป็นคืนของเขา หากสามารถปิดจุดอ่อนที่เคยพลาดในภาคก่อนๆได้สำเร็จสำหรับแฟนมวยที่ติดตามเส้นทางของแสงมณี คงรู้ดีว่าเขาคือหนึ่งในนักชกที่มีเทคนิคยอดเยี่ยมที่สุดของยุค ทั้งแข้งซ้ายอันทรงพลัง การอ่านเกมเฉียบ และความนิ่งที่ไม่ค่อยเห็นในนักชกรุ่นใหม่ แต่ในโลกของมวย ไม่มีใครอยู่จุดสูงสุดได้ตลอดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจอกับนักมวยที่กระหายชัยชนะอย่างธนูเพชร คำถามใหญ่ของค่ำคืนนี้คือ หลังจากผ่านศึกหนักมันนับไม่ถ้วน ร่างกายและสภาพจิตใจของแสงมณีจะยังไหวหรือไม่ เขาจะสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกครั้ง หรือว่าธนูเพชรจะสร้างเซอร์ไพรส์พลิกโค่นแชมป์คนนี้ลงได้ในที่สุด ทั้งหมดนี้รู้กันแน่ ในศึก RWS สุดสัปดาห์นี้ที่เวทีมวยราชดำเนิน ศึกใหญ่ที่ไม่มีใครยอมใคร และอาจเป็นไฟต์ตัดสินอนาคตของทั้งคู่ บนเส้นทางมวยไทยระดับโลก และนี่คืออีกหนึ่งศึกแห่งศักดิ์ศรี ที่แฟนมวยไทยทั่วประเทศรอชม อย่าลืมติดตามศึก RWS สุดเดือด แสงมณีป้องแชมป์ดวลธนูเพชรภาค สาม แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครจะอยู่ ใครจะร่วง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วเจอกันหลังหมดยก นี่คือห้องทดลองชัยชนะแรงบันดาลใจดีๆ ที่เราตั้งใจส่งให้คุณทุกวัน